ต่อไปค่ะ doctor บอกจุดจุด this symptom symptom แปลว่าอาการค่ะเน่คนมีอาการโรคอ่านต่อ for a couple of days เป็นมาแล้ว สองสาม วัน แสดงว่าถามว่าเป็นนานเท่าไหร่ ตอบจวดตอบข้อ สอง ค่ะ How long have you had คุณเป็นมานานเท่าไหร่ แต่ when ต้องบอกจุดเวลา เช่น last Saturday วันเสาร์ที่แล้ว When did you start to have คุณเริ่มเป็นเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ได้ Have you ever had คุณเคยเป็นไหม ต้องตอบ yes ไม่ก็ no Do you still have คุณเป็นอยู่ไหม ต้องตอบ yes กับ no ค่ะ หนูเป็นมาสองสามวันแล้วค่ะ I have a bad headache ปวดหัวมาก and fever tired หมอเหนื่อยมาก แล้วดูเพลียมากเลย หมอเลยบอก drink lot of fruits ดื่มน้ำเยอะๆ and หน้า and หลัง and จะต้องเท่ากัน แน่นอน ดื่ม ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วต้องทำไมถึงจะหายไวๆ พักผ่อนตอบไปเลยตอบข้อที่หนึ่งค่ะ Get plenty of rest get plenty of rest นะคะ พักเยอะๆนะแม่ พักเยอะๆนะจ๊ะ นี่ เออคุณครับ คุณดื่มน้ำเยอะๆนะ แล้วพักผ่อนพักเยอะๆนะครับ อ่ะนะคะหมอหมอตลกไหมนี่คุณดื่มน้ำเยอะๆนะ แล้วไปโรงพยาบาลอ้าวคุณพี่ คุณยี่คุณพี่อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ได้อยู่บ้านหมอนะคะ ตัดออก Take it seriously ตัวนี้แปลว่า จริงจังหน่อย คุณหมอบอก จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง อันนี้ไม่ได้ค่ะ ต่อไปสี่ enjoy yourself คุณหมอบอก นี่ดื่มน้ำเยอะๆนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขเอาคุณหมอเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเป็นแล้วนะคะ ตัดออกค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะจะแปลว่ามีความสุขค่ะ